5. อุปัฑฒทุสสทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระอุปัฑฒทุสสทายกะเถระ พระอุปัฑฒทุสสทายกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 31 ครั้งนั้น สาวกของพระผู้มีพระภาคพระนามว่าปทุมุตตระ ชื่อสุชาตะ กำลังแสวงหาผ้าบังสุกุลที่กองหยากเยื่อใกล้ถนน 32 ข้าพเจ้าเป็นลูกจ้างของคนอื่นอยู่ในกรุงหงสวดี ได้ถวายผ้าครึ่งผืนแล้วอภิวาทด้วยเศียรเกล้า 33 ด้วยกรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ดีแล้วนั้น และด้วยเจตนาที่ตั้งไว้มั่น ข้าพเจ้าละกายมนุษย์แล้ว จึงไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ 34 ข้าพเจ้าได้เป็นจอมเทพครองเทวสมบัติตลอด33ชาติ ได้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ77ชาติ 35 และได้เป็นพระเจ้าประเทศราชอันไพบูลย์นับชาติไม่ถ้วน เพราะถวายผ้าครึ่งผืน ข้าพเจ้าจึงเป็นผู้ไม่มีภัยจากที่ไหนๆบันเทิงอยู่ 36 ในวันนี้ข้าพเจ้าเมื่อปรารถนาจะพึงใช้ผ้าเปลือกไม้คลุมดินนี้ พร้อมทั้งป่าใหญ่และภูเขาได้ นี้เป็นผลแห่งการถวายผ้าครึ่งผืน 37 ในกัปที่แสนนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายผ้าครึ่งผืน 38 กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าก็เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้ว อยู่อย่างอิสระ 39 การที่ข้าพเจ้ามาในสำนักของพระพุทธเจ้า เป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว 40 คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระอุปัฑฒทุสสทายกะเถระ ได้พาสิกขาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ อุปัฑฒทุสสทายกะเถราประธานที่5จบ